ถ้าคุณเชื่อว่าความรักสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่ง เรื่องนี้จะทำให้คุณเปลี่ยนใจ เสียงกบร้องระงมดังมาจากทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาล แสงจันทร์ส่องกระทบผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ คืนนั้นเป็นคืนเดือนแรม ท้องฟ้ามืดมิดไร้ดาว แสงจากหิ่งห้อยที่บินว่อนไปมา ดูราวกับดวงวิญญาณที่กำลังล่องลอยอย่างไร้จุดหมาย ณ หมู่บ้านพระโขนงอันเงียบสงบ ผู้คนต่างหลับไหลอยู่ในห้วงนิทรา แต่สำหรับนาค หญิงสาวผู้กำลังอุ้มท้องแก่ใกล้คลอด ความกังวลกัดกินใจจนไม่อาจข่มตาลงได้ สามีของเธอ มาก ถูกเกณฑ์ไปรบ นาคภาวนาขอให้เขาปลอดภัยและกลับมาหาเธอโดยเร็วที่สุด เสียงลมพัดหวีดหวิวลอดผ่านช่องไม้กระดานของบ้าน นาครู้สึกหนาวเหน็บจับใจอย่างประหลาด ค่ำคืนนั้นเงียบสงัดผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงสุนัขเห่าหอน นาครู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองมาจากความมืดมิดรอบบ้าน เธอพยายามไม่คิดมาก แต่ความรู้สึกหวาดกลัวก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เมื่อเดินไปหยิบฟืนเพื่อก่อไฟ นาคเหลือบไปเห็นเงาดำทะมึนคล้ายคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน เธอขยี้ตา แต่เงาดำนั้นก็ยังคงอยู่ นาคใจเต้นรัวรีบกลับเข้าบ้าน กลอนประตูถูกสลักลงอย่างแน่นหนา แต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยยังคงอยู่ นาคเจ็บท้องคลอดลูกอย่างรุนแรง ไม่มีใครอยู่ช่วยเธอเลยสักคน เพื่อนบ้านต่างหวาดกลัวเพราะเป็นช่วงสงครามและโรคระบาด นาครู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เธอพยายามกัดฟันทนความเจ็บปวด แต่ก็ไม่อาจกลั้นเสียงร้องได้ เมื่อแสงเงินแสงทองของวันใหม่เริ่มทอประกาย ลูกของเธอก็คลอดออกมา นาคตั้งชื่อลูกว่าแดง แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ขณะที่นาคกำลังกอดลูกน้อยด้วยความรัก แสงสุดท้ายในชีวิตของเธอก็ดับลง สงครามสิ้นสุดลง มากเดินทางกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่ภาพที่เขาเห็นกลับทำให้แทบทรุด นาคและลูกของเขาเสียชีวิตไปแล้ว มากเสียใจแทบขาดใจ เขาจัดงานศพให้ภรรยาและลูกด้วยความโศกเศร้า แต่ความรักที่เขามีต่อนาคนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะปล่อยให้เธอจากไป ฟากตัดสินใจที่จะอยู่กับนาคและลูกต่อไป แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพียงวิญญาณก็ตาม มากใช้ชีวิตอยู่กับนาคและลูกอย่างมีความสุข เขาไม่รับรู้ถึงความผิดปกติใดๆรอบตัว จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้พบกับเพื่อนเก่าที่มาเยี่ยมเยียน เพื่อนคนนั้นตกใจเมื่อเห็นนาค เพราะรู้ว่าเธอเสียชีวิตไปแล้ว เพื่อนพยายามเตือนมาก แต่มากไม่เชื่อ เขาโกรธมากที่เพื่อนพูดจาดูถูกนาค ทำให้เพื่อนคนนั้นต้องหนีออกจากบ้านไปอย่างหวาดกลัว มากยังคงใช้ชีวิตอยู่กับนาคต่อไป โดยไม่รู้เลยว่าความสุขของเขากำลังสร้างขึ้นบนความตาย เรื่องราวความรักของมากและนาคเริ่มแพร่กระจายไปทั่ว ทำให้ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและพยายามหาทางกำจัดนาค หมอผีถูกเชิญมาทำพิธี แต่ก็ต้องล่าถอยไปด้วยความหวาดกลัว เพราะนาคมีฤทธิ์เดชมากเกินกว่าจะต่อกรได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินทางมาที่หมู่บ้าน พระธุดงค์รูปนั้นได้พบกับมาก และเตือนเขาว่ากำลังถูกผีหลอก มากไม่เชื่อ แต่พระธุดงค์ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ให้มากเห็น มากจึงได้รู้ว่านาคไม่ใช่คนอีกต่อไป แต่เป็นผีที่สิงอยู่ในร่างเดิม เมื่อความจริงปรากฏมากเสียใจมากที่ถูกหลอกลวงมานาน เขาตัดสินใจที่จะปล่อยนาคไป แต่ด้วยความรักและความผูกพัน นาคไม่ยอมจากมากไปง่ายๆ เธอพยายามรั้งเขาไว้ แต่พระธุดงค์ได้ใช้พระคาถาอาคมสะกดนาคไว้ได้ในที่สุด ก่อนที่นาคจะถูกสะกด เธอมองหน้ามากด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความอาฆาต เธอสาปแช่งให้มาศต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต เพราะเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอต้องกลายเป็นผีร้าย หลังจากนั้น พระธุดงค์ได้นำปั้นเหน่งของนาคไปทำพิธีสะกดวิญญาณ เพื่อไม่ให้เธอไปก่อกรรมทำเข็ญที่ไหนได้อีก เรื่องราวของแม่นาคพระโขนงกลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ เพื่อเตือนใจผู้คนว่าความรักที่ไม่ถูกต้องอาจนำซึ่งความหายนะ และอย่าลืมว่า ทุกการกระทำล้วนมีผลกรรมตามมาเสมอ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ถ้าคุณยังรู้สึกถึงลมเย็นๆที่ต้นคอ อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วมาฟังเรื่องผีที่เราจะเล่าให้คุณขนหัวลุกกันอีกนะครับ